แซ่บแน่ๆ เค้กมื้อนี้ เค้กอะไรคะ เค้กกล้วยหอม
Banana cake.
Banana cake.
Banana cake.
Thailand.
Banana cake.
Thailand เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อ่ะ เอาบดกล้วยไป อ่ะ อันเนี้ยเทใส่ เทใส่
Vi skal hælde bananerne ned i det blanding.
Yes.
Jeg kan gøre det.
จัด อย่าเหี่ยเด้อ ค่ะ ทั้งหมดเลย โอเค กู๊ด เอาจัดเลยบ่ เบาๆ ค่ะ ค่อยๆ ลงค่ะ ค่อยๆ ลง กู๊ด ค่อยๆ อย่า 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 Og holder en hånd, holder den forsigtigt din hånd. Godt. เก่งค่ะ เก่งมาก ไหนดูซิ ไหนแม่ดู เอาอีกนิดค่ะ อีกค่ะ ไหน Holder, ja, du skal holde godt, skat. เก่งค่ะ เอาอีกสัก 2 นาที ให้มันละเอียดก่อน